สนับสนุนโดยโทรศัพท์มือถือหัวเว่ย P8
มาดูกันต่อครับหนุ่มๆสาวๆมาลันลากันที่ลันตาน้อยครับแล้วก็เล่น mission กันอย่างสนุกสนาน อันแรกครับก็ตามหาคำใบ้นะครับหลังจากนั้นก็มาร่อนจานให้โดนแก้วแบบนี้ครับมาดูกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้ครับจูนโมโม่เอนจอยเอมิมิล่าแล้วก็ตาลได้ไปคนละ1คะแนนแล้ว
อ่ะพี่จูนสู้
เร็วๆเลย
เอากี่อันดี
วู้เร็ววู้ เอาแบบว่าทีเดียว
จูนโยนไปแล้วครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปไหนล่ะปะโทโดนตากล้องไปแล้วครับ โอ้โห แม่ลูกไปเต็มๆอันนี้แหละครับแม่
คะแนนก็พอค่ะไม่ได้เท่าเทียมกับน้องนี้
จูนได้ไป1คะแนนครับมาดูโมโม่กันบ้าง
3 อันรวดเลย คะแนนเดียวทำไม่ได้ก่อน เอาโยนไอ้ป้า เอ้ยไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ไปนู่นเลย อันที่สองอ๋อเหมือนไกลครับเหมือนจะไม่โดนปะโท
ความหวังสุดท้าย
อันสุดท้ายครับโมโมโยนไปแล้วเป็นไงครับ นั่น ไม่โดนเลย
เอากี่ โอ้ย อันแรกทำให้ได้ก่อน
ตาลครับ ไปครับ โอ้โห
ทิศทางเดียวกันเลย
Let it go
นี่ครับโอ้โห นั่น โอ้โห ลงทะเลไปแล้ว
ตอบโจทย์ได้ดีตอบโจทย์ได้ดี
มาดูพาสเตอร์กันบ้าง
สู้ๆแก
โอ้โหผู้ชายต้องแม่นครับเกมแบบนี้มันก็ไม่เกี่ยวครับ
มีฉลับ
มันเกี่ยวกับ ทักษะการโยนโอ้โหโดนแต่ว่าแก้วไม่ร่วงครับ แม่ กองเชียร์นี่แบบเยาะเย้ยกันใหญ่ พาสเตอร์ลูกสุดท้ายไปแล้ว ออกทะเลไป
ได้ไปกี่คะแนน 10 คะแนน ตอนหนึ่งทิ้งไปเหลือ
0 คะแนน
อ่ะมิล่า
มิล่าครับ
มิล่าจะแบบทำลายสถิติอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ
นั่น
เฮ้ย
โยนไปไหนก็ไม่รู้โดนนกตายไปตวง
ถ้าเป็น3มิติ
นะครับปล่อยไป
เป็นไงเก่งทุกกีฬา
ว่า จะโดนเหรอ แม่ทุกคนครับเฮ้ย อะไรเนี่ย
สอนพี่จูนสอน
ดูครับนี่ครับปล่อยทิ้งปล่อยคว้าครับโดนเฉยเลยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆอะ เรียกว่าอึ้งกันไปเลยทีเดียวมิลาได้ไป1คะแนนแล้ว
เอาเลยจ้า
โซ่ครับ โอ้โหกดดันครับกดดันมิล่าทำได้ต้องทำได้โอ้โหเดี๋ยว ไปโดนเรือประมงเลยครับ ลูกที่สอง แค่เจียวครับกองเชียร์ครับเฮใหญ่
เสียงดังกริ๊ง
นี่ครับโอ้โหเควียงทิ้งโธ่ แม่0 คะแนนครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับตอนนี้ครับจูนกับมิล่าได้ไป2 คะแนนแซงคนอื่นแล้วนะเนี่ย และนี่ครับการจับคู่ครับใช้คู่ที่โยนโดนมาคู่กันและโยนไม่โดนมาคู่กันครับแล้วออกมาเป็นดังนี้ครับ เอมิคู่กับเอนจอยพาสเตอร์คู่กับโซจูนก็มิล่าและโมโมคู่กับตาล และเอนจอยกับเอมิดวลกับพาสเตอร์และโซ่ครับมาดูกัน นี่ครับ นี่คือการแข่งขันร่อนจานให้โดนเสาให้แก้วร่วงครับ นี่แหละครับเอาละครับ โอ้โหทีมผู้ชายกับทีมผู้หญิงเจอกันครับเอมิโยนก่อนครับ โอ้โห นี่ แหม โดนแล้วแต่แก้วไม่ร่วงครับฝ่ายชายโอ้โห โอ้โหปล่อยพลังครับ ปะโถ นั่น ไม่โดนทีมงานแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห แหม ดูสิครับแม่นจริงๆครับได้ไปแล้ว1 คะแนนครับโอ้โห เอมิครับหยิบมาโยนมากครับ โอ้โหไม่ได้ครับแขนครับแขนครับตอนนี้ครับ โอ้ฝั่งผู้ชายนั้น พยายามโยนใหญ่เลยครับโอ้ยเฉียวหัวเอนจอยไปนิดเดียวครับ แม่ให้โยนแก้วครับไม่ใช่ โยนใส่คนปะโท เอาครับนี่ครับ โอ้โหดูครับดูครับแหม อย่านะครับอย่าเล่นกับเอมิอย่าเล่นกับเอมิโอ้โหไม่ได้โอ้มาตรงนี้แม่เกือบโดนเอนจอยทุกทีครับเอาเฮ้ยนี่ไงครับพูดไม่ทันขาดครับเอมิได้อีก1 คะแนนโอ้โหเอาแล้วครับสูสีครับตอนนี้สูสีเอาเอมิโยนไปอีกครับแม่นึกว่าจะโดน ร่อนไร้ทิศทางซะแล้วครับ เอาครับ โอ้โหโซครับพยายามเล็งแม่ไม่โดนครับโอ้โหตอนนี้ทั้งโซทั้งพาสเตอร์ครับแม่ ลุมครับลุมครับ ในขณะที่ครั้งนี้มีเอมิโยนคนเดียวครับ เอนจอยไม่แม่นครับลองโยนนี่ครับไปดูเลยครับ เอาละครับดูครับโซครับโอ้โหทั้งโซทั้งพาสเตอร์ครับไม่ได้ครับเอาเสียเวลาครับ เอมิครับดูเอมิครับสายตามุ่งมั่นแล้วก็โยนไปโอ้โห โดนไปเต็มๆถ้ามันไม่ใช่แก้วครับปะท่อ โซ่ถึงกระจุกเลยทีเดียว เอามาดูกันต่อไป แม่ พาสเตอร์ครับตั้งท่าแล้วโยนลงมาครับโอ้ยโดนตรงกลางเสาเลยครับโอ้ยล้มลงเอาเอนจอยครับขวาได้ทันเอมี่ครับสวนกลับโดนเลยอ่ะโอ้โหดูครับนี่ครับโยนมาปั๊บเอนจอยรับไว้ได้ครับขณะนั้นเองครับเอมี่สวนกลับทันทีแล้วก็โดนเลยครับแก้วกระเด็นไปเลยโอ้โห ผู้ชายแพ้ เอนจอยกับเอมี่ได้ไป2คะแนนครับ มาดูคู่ต่อไปจูนมิล่าพบกับโมโม่และตาล เอาละครับ เห็นคู่เมื่อกี้กันไปแล้วคราวนี้แหละครับคู่นี้ก็จะมาอย่างแรงแล้วครับระวังหัวระวังตากันให้ดีๆครับโอ้ยนั่นไงใส่กันเต็มๆโอ้ยตัวใครตัวมันครับเอ้ยโอ้โหโมโม่ครับนำไปก่อนแล้วครับเอา โอ้โหจูนโยนแค่ฐานเอียงครับส่วนทางด้านนี้ครับโอ้โหแหมรุนแรงเหลือเกินครับ โมโม่กับตานี่ไวเหลือเกิน จูนกับมิล่าตั้งตัวไม่ทันครับแต่จูนก็พยายามเอ้าโดนฐานอีกแล้วครับซ้ำที่เดิมเป็นไงครับ โอ้โหขวาได้ทันอีกแล้วครับแม่ โอ้โหโมโม่ยังได้เปรียบอยู่นะครับ โอ้โหดูครับ จูนเอามือมารองแก้วแบบนี้ครับแหม และดูจูนครับโอ้โหโอ้โห มีเอียงมีเอียงจูนไปแล้วแหม
กับพี่โมพยายามสิ
โยนเท่าไหร่ไม่โดนสักทีครับ แม่โมโม่กับตานี้โยนได้ทั้งคู่ครับแต่ทางด้านนี้ครับ เอามือมารอแบบนี้เกรงใจกันบ้างนะจ๊ะนี่ครับดูการลอดปั๊บก็ให้ไม่โดนครับ
โยนสิพี่ตูนโยนไปพี่ตูนโยนไป
นี่ครับโมโม่กับตานี้ช่วยกันครับแต่ด้านนี้มีแต่จูนครับเพราะว่ามิล่านั้นยังไม่ค่อยแม่นครับเอาจูนเริ่มเล็งคนแล้วหรือเปล่าเนี่ยปะโต โอ้โหดูครับ แหมดูครับโอ้โหเรียกว่าแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย จูนอาศัยจังหวะนี้คู่ต่อสู้ไปเก็บแก้วครับเกิดอะไรขึ้นดูครับลอดไปปั๊บกระแทกกันไปเต็มๆโอ้โหแก้วกระเด็นไปเลยครับเอาแล้ว1-1แล้วไม่น่าเชื่อเลยอะ อยู่ที่ความแม่นแล้วครับตอนนี้ โอ้โหแล้วโยนก็ไม่กลัวคนแล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาครับนี่ครับ กะเล็งให้แก้วร่วงครับ เอาพยายามหลบหน้าหลบตาให้ดีๆครับและนี่ครับโมโม่ลอนโอ้โหมาเข้ามือจูนครับจูนสวนกลับครับแม่ แรงเหมือนกันนะครับเนี่ยเฉียวไปเฉียวมาครับ โอ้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 แม่จูนโยนโดนฐานอีกแล้วมิล่าโยนบ้างครับนี่ครับมิล่าโยนโอ้โหไปดูเลยเฮ้ยตาลครับโยนมาปั๊บไม่โดนครับ จูนโยนกลับทันทีโอ้โหแก้วกระเด็น แม่ พลาดท่าไปซะแล้วดูครับนี่ครับปั๊บก็ให้แก้วกระเด็นไปไกลเลยทีเดียวครับ โอ้โหตาลหมดสิทธิ์รับเลยอะ ทำให้ตอนนี้จูนกับมิล่านำไป2คะแนนครับ และมาดูคะแนนรวมนะครับดูจูนกับมิล่าสินำไปเลยนะเนี่ย